สวัสดีครับพบกับรายการ
สวัสดีครับ เข้าข้อครับผม
อืมแล้ววันนี้มุมภาพแบบนี้เช่นเคย แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูของกันเนี่ย
ใช่
มีอะไรฝากคุณผู้ชมหน่อยไหม
ก่อนจะดูคลิปวันนี้ก่อนจะดูรีวิวกันวันนี้
ครับ
ฝากนะฮะ ขอร้องเลย กดติดตามกด Subscribe ให้ผมหน่อย
อืม เนี่ยอยู่แถวๆมุมนี้นะ
ครับ ครับผม
กดตรงนั้นแล้วกดติดตามมาด้วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะฮะ
ครับผม ครับพี่
อ่ะ แล้ววันนี้ไอเทมก็คือ
ตั๊ดแตน
อืม
มาแล้วฮะ
เชื่อว่าทุกคนที่ชอบฟุตบอลเนี่ยต้องรู้จักซีรีส์นี้
อือฮึ อ่า ใช่แล้วเป็น
ก็คือ
Predator แต่วันนี้เป็น
อืม
Predator อะไร วันนี้พิเศษยังไง Predator ตัวนี้
พิเศษแน่นอน
อ่า
เดี๋ยวมาดูกันว่าพิเศษยังไงอ่ะแล้ววันนี้ก็คือรุ่น
ครับ ครับผม อ่า
Adidas
Predator adipower
ใช่ครับมา
แต่ครับผมตัวนี้เป็นพิเศษยังไง
มันเป็นตัว sample
อ่า ตัว sample ครับผม
เดี๋ยวค่อยมาเรียนรู้กันไป คือสภาพมันก็ตามกาลเวลานะฮะ
ใช่ฮะ
รุ่นเนี้ยต้องบอกว่าสีเนี้ยหายาก
ครับ ต้องบอกว่า signature ของ Predator นะฮะก็
อืม ใช่ครับ ต้องดำแดง
จะต้องเป็นดำแดง
ใช่
แต่ฮะ สีนี้เปิดตัวออกมาเป็นสีอะไรฮะ
จริงๆ รุ่นนี้นะฮะ ผิดแปลกแหวกแนวจาก Predator รุ่นก่อนสักหน่อย
อ่า
เพราะว่าการเปิดตัวของเขาเนี่ย
ใช่แล้วฮะ
เปิดมาในสีฟ้าเขียว
อ่า ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นนะ
อืม เคยเห็นเคยเห็นเดี๋ยวเรา
เคยเห็นแน่นอน
เดี๋ยวเราขึ้นภาพไว้ให้
ครับ
อ่า ประมาณนี้ แต่สีเนี่ยฮะ บอกตรงๆว่ามันหายากจริง
ใช่ สีนี้หายากมาก ส่วนมากจะเป็นดำส้มนะ
อืม ใช่ดำส้ม
ถ้าจำไม่ผิดใช่
ดำส้มมาเยอะตามตลาดที่ขายมือสองเนี่ย
เยอะ ครับ
แล้วก็พอเป็นสีดำแดงเนี่ยฮะ
ครับ อือฮึ
มันก็ทรงคุณค่าไง เพราะว่ามันเป็นสีหลัก
ครับ ใช่ เป็นสี
อืม
signature ของ Predator นะฮะ
ใช่ อ่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่าครับ
ครับผม
รุ่นนี้ upper ด้านหน้าฮะ หนังลูกวัวกระทิง
เย้ย ลูกวัวกระทิงเลยฮะ
เขาว่าอย่างนั้นนะฮะเป็นลูกวัวแล้วกัน
อ๋อ ครับผม
อ่า
อ่ะ ตัว body ก็คือจริงๆมันคือหนังแท้ทั้งตัวนะครับ
ใช่ ใช่
มีแค่ตรงส้นเท้าที่จะเป็นหนังสังเคราะห์
ใช่ ตรงเนี้ย
แล้วก็
แถบปั่น
แถบปั่นก็เป็นยางเหมือนเดิมแหละ แต่ด้วยกาลเวลาก็ใครเล่น
ใช่
Predator ก็น่าจะรู้กันดีว่ามันจะเริ่มเหลือง
ใช่ มันจะเริ่มเหลืองแล้วมันจะเริ่มกรอบ
ครับ
แต่ตอนนี้ผมไม่ใส่แล้ว ผมสภาพโชว์อย่างเดียวเลยครับ
อือฮึ ครับผม
อืม นี่ครับ เรามาดูข้างเท้าด้านนอกก่อน
ครับผม
สีสันยังสวยอยู่นะ
อ่าใช่
เห็นไหมขาวจั๊วเลย
สีขาวจริง ถ้าแบบเก่าๆเนี่ยมันจะเริ่มแตกนะสีขาวแต่คู่นี้ถือว่า
อืม ใช่ครับ สภาพดี
สภาพยังดีอยู่
อืมแค่แค่ติดตรงแค่แถบปั่นมันเหลืองแค่นั้นเอง
ครับ ใช่
เมื่อกี้ข้างเท้าด้านนอกเนาะ
ครับผม
ก็จะมีเนี่ย ปั๊มตรงนี้ Predator
อ่ะเกราะส้นก็เป็น Predator
ใช่
อ่ะ หลัง
นี่ เย็บการเย็บหน้าเท้าเนี่ยก็จะเป็นแบบริ้ว
อ่าฮะ
เหมือนตัว อา ดี พี โอ ตอนที่เราให้ดูไอ้คลิปก่อนหน้านี้
ใช่แล้ว
ใช่ อ่ะ เรามาดูข้างเท้าด้านในดีกว่าครับ
ครับผม
นี่แหละฮะ เหตุผลที่มันน่ากลัวก็ตรงแถบปั่นนี่แหละ
แทบปั่นครับผม
อืม แล้วรุ่นเนี้ย ไม่มีลิ้นนะ
อ่าใช่ รุ่นนี้เป็นปกติ Predator ก็ signature อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีลิ้น
ใช่ ลิ้นยาว
อ่า ลิ้นยาว
แผลบๆกันเลยทีเดียว
ไอ้แต่
<laughs> เออ
ซีรีส์นี้ก็นะทำออกมาแบบไม่มีลิ้นนะครับ
ใช่ ใช่ แล้วความพิเศษของมันก็คือ
อ่ะเนี่ยแหละ
มันเป็นตัว sample
ใช่ ดูยังไงครับมันเป็นตัว sample
ดูป้ายครับนี่
ป้ายมันจะระบุไว้อย่างชัดเจน
ใช่ เพราะปกติมันจะเขียนว่าแบบ made in Vietnam
อ่าใช่
ใช่ไหม Predator แต่ก่อน made in Vietnam เนาะ ก็ส่วนใหญ่
ใช่ใช่ใช่นี่
อ่า
อ่า เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเออ insert ให้ดู
insert ให้ดู
มันจะเขียนว่า sample ครับ
อ่ะแล้ว sample คืออะไรฮะ
sample ก็คือรองเท้าที่เป็นตัวเหมือนทดลอง
อ่าทดลอง
ให้นักเตะที่ใส่รุ่นนี้อยู่แล้วหรือเป็น
อือฮึ
brand ambassador เนี่ยเขาเขามาลองใส่ก่อนว่าชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหน
อือฮึ อ่าครับ
เพราะฉะนั้นไอ้คำว่า sample เนี่ยมันเลยหายาก
อ่าใช่
ใช่
พอเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัววางขายจริงๆอ่ะพื้นมันจะไม่ใช่แบบนี้
ครับ ใช่ใช่
อ่าใช่
อ่ะเดี๋ยวดูชุดพื้นนี้อ่ะ
มาชุดพื้นก็
มันจะเป็นแบบนี้
จริงๆอันนี้ชุดพื้นก็จะเป็นชุดพื้นเก่าแหละ
ใช่
ของของตัวก่อนหน้านี้
ใช่ครับ
ครับ
มันก็เป็นใบมีดเนี่ย แต่จะมีตรงเนี้ย กลมๆเนี่ยโค้งๆเพื่อรับแบบการหมุนตัว
อือฮึ ครับผม
แต่ถ้าเป็นชุดพื้นจริงๆที่เขาวางขายอ่ะ ตรงนี้มันจะใสๆเหมือนเป็นตะกั่วเหมือนรุ่นก่อนๆนั่นเนาะ
อ่าใช่ก็
ใช่
ส่วนมากที่เห็นจะเป็นพื้นขาวนะแล้วก็ปุ่มก็จะเป็นสี
ใช่ครับใช่
แล้วแต่แล้วแต่สีของรองเท้าอีกว่ารุ่นไหนจะเป็นสีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม ใช่
ครับ
ก็คือเนี่ยความพิเศษของมันก็คือผมได้ sample มา
จริงรองเท้า sample ก็จะมีไม่ไม่ใช่เฉพาะ Adidas ก็จะมี
ใช่ หลายยี่ห้อ
เรียกว่าอ่าทุกยี่ห้อเลยนะเขาจะทำออกมา
แต่แค่คนทั่วไปอ่ะ มันมันค่อนข้างเจอยาก
ใช่ใช่
เพราะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นวงในที่เขาเอามาให้ทดลองนะครับ
ครับ ครับผม
ผมก็ไม่รู้ว่าตัวนี้มันหลุดมาถึงผมได้ไง
อ่า
<laughs> อ่ะ ตัวนี้นะฮะ เขาใช้พรีเซนเตอร์เปิดตัวเนี่ย
อือฮึ
สามคน
อ่า ก็คืออย่างที่บอกว่าด้วย signature ของ Predator
ครับ
สี signature คือดำแดง แต่รุ่นนี้เขาเปิดตัวเป็นสีน้ำเงินเขียวเลมอนเนาะ
ใช่ อืม อ่า เป็นฟ้าเขียวเลมอนอ่ะ
อ่า ฟ้าเขียวเลมอน แต่พรีเซนเตอร์จริงๆอ่ะ
อืม
สำหรับ Predator เนี่ย คุณต้องนึกถึงใคร
อ่ะ เดวิดเบคแฮม
อ่า
สตีเฟนเจอราร์ด
ใช่
อ่ะ หลักๆประมาณนี้แฟรงค์แลมพาร์ดนี่ก็ใส่นะ
ครับ แต่ตัวนี้เป็นใครฮะ
มีคนแรกเลยคือริคาโดกาก้าครับ
โอ้โห
ตอนนั้นก็ย้ายไปอยู่เรอัลมาดริด
อ่า แล้วก็
แล้วก็โรบินฟานเพอร์ซี่
อ่า อันเนี้ยผมว่าทุกคนภาพจำ
ใช่
สีเนี้ยที่ที่คนเห็นแล้วแบบเป็นภาพจำต้องเป็นโรบินฟานเพอร์ซี่เลย
อ่ะก็คือ ก็คือสีเปิดตัว
ใช่
แล้วก็อีกสีนึงคือสีเขียวเลมอน
อ่า ใช่แล้ว
ตอนตอนอยู่แมนยูใช่ไหมตอนนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ครับผม
โหแล้วช่วงนั้นฟานเพอร์ซี่นี่คือยิงแบบทะลุทะลวง
ใช่ ก็คือเป็นดาวซันโวใช่ฮะ
ดาวซัลโวใช่ คมจริงๆนะฮะ
อ่า แล้วก็อีกคนนึง
คนเนี้ย เหนือคาดนะ
เหนือใช่ เหนือคาด
<laughs> นั่นก็คือ
ก็ หลุยส์นานี่ของแมนยู
อ่า รุ่นเนี้ย
อ่ะฮะ
สีเยอะมากนะครับ
ใช่สีเยอะมาก
อืม
ตอนแรกเนี่ยผมอ่ะคิดว่าสีมันไม่เยอะ แต่พอเข้าไปดูจริงๆเนี่ย
อืม
สีเยอะมาก
ใช่ ดู soft ดีอย่างใหม่อะใหม่กิฟเลย
อ่ะฮะ ข้างนี้ข้างนี้ก็ยังใหม่อยู่ อ่ะ
อืม
ตัวนี้ก็มันจะมีรุ่นอะไรนะ เอส แอล
ใช่ เป็น
ใช่ไหมฮะ
adipower เอส แอล
adipower เอส แอล จริงๆก็รูปทรงก็ประมาณนี้
ใช่ แต่เป็นหนังสังเคราะห์
หนังเคาะ
รูปทรงมันจะเฉียว เฉียวเลยเป็นเหมือนออกกึ่ง
อ่า
speed
แล้วก็
น้ำหนักเบา
น้ำหนักเบาใช่
ใช่
ผมไม่แน่ใจว่ามันคือตระกูลเดียวกับตัวนี้หรือเปล่าใช่ตระกูลเดียวกัน
ตระกูลเดียวกันเป็น adipower เอส แอล
อ่า
ผมเห็นคนใส่อยู่คนเดียวนะ ใครเห็นคนอื่นก็มาคอมเมนต์กันได้
อือฮึ อ่าฮะ
คนที่เคยใส่ก็คือ ซาบี เฮอร์นันเดส
อ่า ตอนที่เตะอยู่ให้กับบาร์เซโลนา
ชาบี ใช่เขาเคยใส่ผมจำได้เขาใส่อยู่สีสวยมาก
ครับ ครับผม จริงๆมีเกี่ยวกับกาก้าอีกนิดนึงนะที่เป็นพรีเซนเตอร์รองเท้ารุ่นนี้
ครับ ใช่ใช่ใช่อ่าเออเป็นเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้ใส่ Predator รุ่นนี้แล้วกัน
อ่า
คือสุดที่รุ่นนี้
แล้วก็ อ่า สุดที่รุ่นนี้ แล้วเขาก็เปลี่ยนมาเป็นสายคลาสสิก
อืม นั่นก็คือ
อ่า Adipure
ที่เราพูดไปแล้ว
อ่า ที่เราพูดไปไว้กับเทป
ใช่ใช่
Adicore สำหรับรุ่นนี้เขาก็จะแบ่งแบ่งประเภท
อืม
ไปอีกสองแบบก็คือหนังแท้และหนังสังเคราะห์
อืม แต่หนังสังเคราะห์เนี่ย ก็เป็น top นะ
ใช่ หนังสังเคราะห์ใครใส่ครับผม
โอ้มีคนเดียวครับที่ใส่เดวิดเบคแฮมครับ
ใครครับ โอ้โห ก็คือนั่นแหละฮะ ตัวพ่อของวงการ Predator
ใช่ คือตัวหลักเลย
adipower Predator ดี บี
ดี บีใช่เพราะแกไม่ใส่หนังแท้
อ่า ใช่ เพราะว่า
เพราะว่าแกรณรงค์เรื่องการทารุณกรรมในสัตว์ อืมแกเลยไม่ไม่นิยมเป็นหนังแท้
อืมก็คือ
แกขอใส่เป็น
หนังสังเคราะห์ใช่
หนังสังเคราะห์ ก็เลยเป็นชื่อรุ่นว่า ดี บี
อ่าดี
เนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดู
บี ครับ
สีที่แกใส่
อ่าใช่
อ่า
ก็น่ะ สีทองแดง
ทองแดง
อ่าน้ำเงินเขียว
น้ำเงินเขียว
แล้วก็ขาวชมพู
เออ แต่ขาวชมพูเนี่ยแปลก
ใช่ ผมว่า ผมเชื่อว่าหลายๆคนยังไม่เคยเห็นนะ
ใช่ มันมีสีอีกเยอะเลยอ่ะที่ที่
แต่มันมีสีเยอะเลย
ที่เราไม่ผ่านตา
ใช่
แล้วแต่ก่อนคุณมีเขียวนี่เขียวมะนาว
ใช่ผมมีเขียวมะนาวเขียวมะนาว
มือหนึ่งด้วย
แล้วก็กลม
เออมือใช่ไหมที่ฟาร์มเบอร์ซี่ใส่
กลมมะนาว ใช่ฮะ
มือหนึ่งด้วยนะ
ขายไปแล้วครับผม
ขายไปแล้วครับ
ช่วงนั้นก็ร้อนนิดหน่อย
<laughs> ช่วงนี้
ช่วงนี้ก็ร้อนเหมือนเดิม
มันก็ร้อนเหมือนเดิม ก็หอมปากหอมคออีกเช่นเคย
ครับ
อ่ะ ก่อนจะจากกันเป็นไง รุ่นนี้คุณเคยใส่ไหม
เคยครับผม
เออ เป็นไงอ่ะ
บอกว่าเข้าข้อแน่นอนฮะ
อืม
คู่นี้สำหรับยิ่งสำหรับคนเท้าบานแบบเรา
ใช่
ครับผม
อ่ะ แล้ววันนี้ก็พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะฮะ
อ่า อย่าลืมนะฮะกด
ว่าจะมีอะไร
Subscribe ผมด้วย
อืมโอ้โหไหว้เลยไหว้งามๆเลยครับ กด กดให้หน่อยนะฮะ
<laughs> ครับผม
โอเคนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ